สวัสดีค่ะ เดี๋ยว มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเหมือนที่พี่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการยกพระวันที่ 30 พฤศจิกายนเนาะวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ดูสิคะมาอีกแล้วค่ะ เต็มบ้านอีกแล้วค่ะ ข้างหลังคือแต่ละรูปแต่ละองค์คือสวยมากๆเลยค่ะ
โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่
ของมาส่งแล้วเจ้าค่ะ ขอบพระคุณ
นั่นน่ะ มันได้เห็นหน้าคุณแม่เป็นติด เกี่ยวเข้า <laughs> นี่เล็กน้อยมาจ่วย เล็กน้อยมาจ่วย
น้องกำไปแบบนี้นะลูก
สาวกำนะปีเหลือปัตตบนเต้นน่ะน้อง
บ่หัวไปกำแล้วกี้
หลายอยู่
ค่อยๆวางนะถ้าวางก็ค่อยวาง
แม่
โอ้เจ้า เอ๋ยงามประกายนภา ขอ
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันหลายวันเลยเนาะจะบอกว่าช่วงไหนตอนนี้พี่อยู่ในรถค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มาดูดอกไม้ จะบอกว่าช่วงไหนที่มีงานวัดอ่ะ จะมีความสุขมาก เพราะว่า จะมีญาติโยมศรัทธาแม้แต่เด็กเล็กๆนะคะจะมารวมกันอยู่ที่วัดแล้วมาช่วยกันมันเป็นความสามัคคี เป็นพลังบุญแรงศรัทธามันเป็นพลังที่ต้องมาอยู่ตรงจุดนั้นเราถึงจะได้เราอยากให้ได้มาสัมผัส ถ้าอยู่ตรงนั้นมันจะรับความอบอุ่นได้มันจะเป็นพลังสักอย่างหนึ่งค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกว่า ทุกครั้งที่มีงานบุญที่วัดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอ่ะพี่มีความสุขมากนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุด้วยกันอีกครั้งเนาะ เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่28 แล้ว30 เราจะมีพิธียกพระ มีวีโอคลิปเล็กๆน้อยๆอะไรมาได้ พี่จะเอามาฝากละกันตอนนี้ยังอยู่ในรถค่ะลืมบอก ได้รถใหม่ นะคะรถใหม่ แต่มือสองมือสามอายุ12 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับพี่อะมันคันใหม่เป็นคันใหม่เลย แต่ว่าไอ้รถมีอายุ12 ปีแล้วดีใจมาก โอ้
ไม่ใจมันปากกอบ
<laughs>
ปลากอตัวใหญ่เลยเนี่ยพูดนะมะ
ตอนนี้แม่ให้ไม่อยากเสียออกคลิปนะ <laughs> ตอนนี้ข้างล่างยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะขับ ขึ้นไปข้างบนไปพอเป็นเย็บผ้า มันก็ปี แล้วน้องก็จะเอาแม็ก
จะสถานที่
เจ้าไปดูที่จัดสถานที่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตา ให้พี่ชื่นใจ
แต่มันจะมีอยู่แต่คนขาย
กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล
มี fast forward มีเติมเพลงไปเลยแม่อุ้มไปเลย
กลัวฉันกลัวว่า
ช่วยเติมเพลงไปด้วย
ถึงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นทีมเนี่ยค่ะเจดีย์ที่เราจะสร้างกัน ตอนนี้รูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ และที่เราจะยกพระคือวันนี้วันที่ 28 เราจะยกพระกันวันที่ 30 พฤศจิกาคนไหนผ่านมาบังเอิญไม่บังเอิญหรอกเนาะได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เนี่ยค่ะไปเดินมากัน นี่ ตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งนี่ค่ะตุ้งติ้ง สวัสดีค่ะ ลูกสาวสวัสดีเจ้ามาอยู่บนเพลงเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าแม่ มานี่ทีม
ใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา
งาน
จะมาพรากเรา
เนี่ยนะแต่
เพียงลับตากระวนกระวายแล้วร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้า เราเนาะเรา คะนึงถึงอ้อเจ้า
เจ้ากิติมาศักดิ์ช่วยกันนะต้องมาทอดเนาะ
เอ๋
แดดต้องทำเจ้า
ย
ขึ้นมาสิหน้ากำ ปีเจ้า มายกไม่ขึ้นเห็นเนาะอยู่ที่ตีนจี้นะคะ
หนึ่งหมุนคนหนึ่งซัวหนึ่งซัว ไอ้
เก่งเนาะหมอนี่
เดี๋ยวจะพามาดูหลวงพ่อ ที่วัดมาติดตุงเราเป็นคนเหนือเนาะแล้วก็มีตุงแล้วเป็นคนที่ชอบตุงมากเดี๋ยวดูกันนะคะ
ดอก ตุงเป็นกี่อันทุลุงนี่ หลายอัน ใส่บูทเพราะว่าเดี๋ยวหมาขบ น้องราชินีก็โดนขบไปแล้วนะ
กลัวฉันกลัวว่าจันจะลาจากฟ้าไกล
นี่นะตุลุง หมาจะวิ่งหาจีโบใช่ไหมเป็นไหนลูกออน เจ้าวันนี้คบน้องราชินีไปแล้วแผล
กลัวฉัน กลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา
คบนี่ ไปแล้วแผล นั่น
กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า
ตรงเขาเหลื่อมกี่อันนะเจ้าป่อ
กลัวชะตา จะมาพรากเรา
อันเดียวนี่กะ
เพียงลับตากระวนกระวาย
ค่ะให้ดูวิวจากข้างหลัง นะคะ ดูสิคะพระธาตุวันนี้ท้องฟ้าสวยมากๆแล้วก็จะมีตุงอยู่ตรงนี้ นะคะทางขึ้นเขา นะคะแล้วก็จะติดตุงบรรยากาศดีมากๆเลยอนุโมทนาสาธุนะคะ วันนี้ก็ <laughs> เอาความสุขเล็กๆน้อยๆเอาบุญมาฝากกันอีกแล้วนะคะถ้าใครชอบก็ขอบพระคุณมากแล้วก็ ขอบคุณทุกมีคนติดตามเข้ามาทุกครั้งแบบบางทีคลิปห่างไป1อาทิตย์ ก็จะมี new subscriber เข้ามาเรื่อยๆตลอดเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆเพราะว่าเราจัดดอกกันแต่เช้าจัดไปที่พ่อเราด้วยแล้วก็ทำส้มตำตำโฮะตำมั่วนั่งทานด้วยกันใส่ถาดกองกองเอาไว้ก็พาไปทานส้มตำกันแล้วเนาะพาไปขึ้นข้างบนไปจัดเต็นท์ไปตัดพรุ่งนี้เราจะขนพระเอาไปไว้ข้างบนก่อนแล้วก็จะเอาหมูกระทะเลี้ยงน้องๆหมูกระทะเพราะต้องมีคนไปนอนเฝ้าพระพุทธรูปค่ะแล้วก็จะเป็น พระสงฆ์มาช่วยกันมารวมตัวกันชาวบ้านศรัทธาเนี่ยค่ะวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกลับคืนสู่กับธรรมชาติแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันมีความสุขจริงๆก็ขอบพระคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณ ทั้ง old subscriber new subscriber all the subscribers ทุกคนเลยที่เข้ามาดูส่งคอมเมนต์เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ลุงป้าน้าอาที่คอยให้กำลังใจกันตลอดนะคะคือมันไม่มีอะไรมากมายมันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆมาดูแล้วมันก็แค่ผ่อนคลายเนาะมันเป็นชีวิต วิถีของคนบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากจะมาถ่ายทอดแล้วก็พยายามให้สัมผัสถึงบรรยากาศที่เราเคยมีตั้งแต่เราตัวเล็กๆตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราแล้วอะค่ะแล้วก็ พี่ก็อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสตรงจุดนี้นะคะขอบพระคุณมากๆจริงๆอนุโมทนาสาธุกันนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
และร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้า เราเนอ เรา คะนึงถึงอเจ้า อา